จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมก็มีใหม่คือเก่าเนาะจ้าทั้งสามน้อยทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้าแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของฮานอยที่เราให้ไป วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเนาะว่าผลออกตัวใดก็ไปเบิ่งผลน้อยพิเศษก่อนเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟันศูนย์วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์ผลที่ออกมาบนออกหนึ่งแปดเจ็ดล่างออกศูนย์ศูนย์จ้ะเฮากับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งบนก่อนบนก็เขาเป็นตัววิ่งหนึ่งก็ออกหนึ่งแปดเจ็ดล่างก็เขาเป็นตัวฟันวิ่งรูดศูนย์ก็ออกศูนย์ศูนย์เป็นจังไดแน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะแล้วไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็เบิ่งผลน้อยพิเศษไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลน้อยปกติว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับน้อยปกติเฮาก็ให้ไปฟันหกวิ่งรูดเจ็ดกับหก ผลที่ออกมาบนออกหนึ่งศูนย์เก้าล่างออกสี่ห้าจ้ะสำหรับน้อยปกติเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะเฮาก็เบิ่งผลน้อยปกติไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลน้อย วี ไอ พี ว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับน้อย วี ไอ พี เนาะเฮาก็ให้ไปฟันสี่วิ่งรูดหากับสี่ผลที่ออกมาบนออกสี่เจ็ดสองล่างออกเจ็ดหนึ่งจ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งสี่ก็ออกสี่เจ็ดสองเป็นจังได๋เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเดี๋ยวไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ กับเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมเนาะจ้ะเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ถึงสามน้อยคือเก่าถึงน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษกันก่อนเนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นสองกับเด่นสามไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสองวิ่งรูดก็ให้สามกับสองไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้สองแปดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้สามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเขาบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจากตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮากับเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติ น้อยปกติก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะเฮาก็ให้เด่นหนึ่งกับเด่นสองไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนไก่ฟันหนึ่งวิ่งรูดไก่สองกับหนึ่งไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้สองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสามจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเขาบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใส่แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจากตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮากับเบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย วี ไอ พี ว่ามีแนวทางตัวเด็กให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อย วี ไอ พี ก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะ ก็ให้เด่นเก้ากับเด่นศูนย์ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเก้า วิ่งรูดก็ให้ศูนย์กับเก้าไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งจ้ะ แบบไปเบิ่งตัวรองเนาะตัวรองก็ให้ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมกันไปแล้วเนาะจ้ะถึงสามน้อย ถึงน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะมักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใดเพื่อเราสิได้ไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เราคิดไว้ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า